หลังจากที่ถอนหญ้าออกแล้วครับ ถอนหญ้าออกแล้วก็ใส่ปุ๋ยเม็ด ปุ๋ยเม็ดครับ ใส่ปุ๋ยเม็ดไปแล้ว ใส่ปุ๋ยเม็ดไปแล้ว เมื่อวานสีดทางใบ สีดทางใบแล้วมื้อเช้ามาสีดไล่ร่อง ไล่ร่องหญ้านะครับ ร่องหญ้า เพราะว่าถอน ถอนออกจากต้นมาแล้ว ถอนออก ก็มาไล่สีดในไร่ร่อง ไล่สีดมื้อนี้แหละครับ เพราะว่าเมื่อวาน เมื่อวานมัน เมื่อวานนี้รู้สึกว่าฝนมันจะบ่ตกอยู่เบิดมื้ออยู่ มันจะมาตกกลางคืน ตกกลางคืนก็บ่ปานใด ถ้ามื้อนี้ฝนบ่ตกอีกก็น่าจะผ่านอยู่นะครับ สีดไล่ร่องไว้ สีดหญ้า ถ้าบ่สีดหญ้ามันสูงแฮง สูงแฮงมันสิยาก หญ้ามันสิแก่แล้ว เป็นแปลง แปลงตัวน้อย แปลงตัวน้อยปลูกทีหลังหมู่รุ่นที่สาม ประมาณสองไร่ ประมาณสองไร่นี่ล่ะ มันก็เฮ็ดเป็นล็อกเอานะครับ จริงๆแล้วเฮ็ดแบบนี้ก็โอเค ดีอยู่เด้ครับ ดีจั่งใดบ่ มันเพราะว่าเฮ็ดผู้เดียว เฮ็ดผู้เดียวบ่จักเอาหุ่นแหน่ ใส่ปุ๋ยแหน่ สีดปุ๋ยแหน่ ฉีดยาแหน่จั่งซี้เนาะครับ เพราะว่าเฮ็ดเองทุกอย่าง แต่ว่าแบ่งเป็นล็อกแบบนี้ก็โอเคเด้ จริงๆเฮ็ดตัวนี้มันก็ประมาณเก้าไร่สิบไร่นะครับ แต่ว่าบ่ได้เฮ็ดทั้งหมด ทุกปีเฮ็ดทั้งหมดนั้นบ่ได้ครับ บ่ได้คือเฮ็ดบ่ทัน มันปลูกพร้อมกันแล้ว หญ้ามันก็มาพร้อมกันเบิด คือเฮาสีดเดินไปเลยพู้น สุดพู้นพู้น มันก็บ่แล้วง่ายเนาะ แต่ละมื้อก็เด่น มันก็มีเวลาแค่เสาร์อาทิตย์เนาะ มันก็ มันก็เฮ็ดให้สีดบ่แล้วมันก็รก มันบ่ทันจักสิเฮ็ดหยังก่อน ก็เลยบ่ได้หยังพออย่าง มีปีนี้แหละ เข้าปีที่สามสิมาเปลี่ยนการเฮ็ดใหม่ เฮ็ดเป็นรุ่น เฮ็ดอยู่สามรุ่นนะครับ เฮ็ดสามรุ่น รุ่นแรกจะเป็นรุ่นที่สูงๆ หม้องแถวถังนะครับ ถังนั้นมันจะสูงอยู่ แล้วก็อยู่ข้างบนสุดพู้น แล้วก็ช่วงกลาง ช่วงลงลงมาอีก มันจะเป็นเห็ดน้ำหยดนะ เห็ดน้ำหยดมันก็มาปลูกรุ่นที่สองนะครับ รุ่นแรกจะปลูกฝนนะ ทันฝน รุ่นที่สามนี่คือฝนมันเบิดไปแน่แล้ว เพราะว่าแถวนี้น้ำมันจะมา น้ำมันจะมาขังอยู่นี่นะครับ ไหลลงไปพู้น ไหลลงไปนาเพิ่น น้ำมันจะไหลมารวมอยู่นี่ มันก็จะมาติด ติดโคกนี่ล่ะ ก็เลยปลูกเป็นรุ่นที่สาม แต่ว่าปีนี้ถือ ถือว่ามันมีเวลาเฮ็ดได้ มันก็เลยถือว่าไคกว่าทุกปีอยู่ครับที่เฮ็ดมา ปกติแถวนั้นมันจะบ่ได้เลยแถวมุมๆนั้น มันก็เป็น เป็นต้นให้ ให้ขึ้นมาอยู่ ก็แต่ท่าเบิ่งว่ามันสิเน่าบ่ ถ้าฝนดีครับ การเฮ็ดแบบนี้ก็โอเคอยู่ครับ เฮ็ดส่ำแรงเจ้าของได้ เฮ็ดหลายก็บ่เป็นหยังครับ ว่าแต่เรารู้จักแบ่ง แบ่งโซน แบ่งโซน แบ่งตาม ตามโซนตามแรงเจ้าของเฮ็ดได้เนาะ ถ้าเราเฮ็ดได้มันก็เฮ็ดม่วนเฮ็ดง่าย เฮ็ดแต่ละอย่างมันก็แล้วไว เฮ็ดแต่ละอย่างแต่ละอย่าง คือตัวนี้นี่สีดหุ่นแล้ว ข้างบนก็ ข้างบนก็มันสีดปุ๋ยเอาจั่งซี้ หรือไปออยปุ๋ยต้นน้อยเอาจั่งซี้ ยังดีนะครับ การ การเฮ็ดแบบนี้ก็ถือว่าลองเบิ่ง ก็ไคอยู่ครับ มันบ่เมื่อยแรงคือแต่ก่อน ถ้าเบิ่ง เบิ่งอีก ถ้าเบิ่งไปอีกครับ มันสิเป็นจั่งใดเฮ็ดแต่ละรุ่น มันสิอันนี้บ่ ดีเยอะแหละครับ นี่แหละครับ ประมาณนี้ครับ